ไฟฟ้าดับไม่ต้องกลัวอีกต่อไปครับ วันนี้พ่อบ้านเกษตรไทยขอนำเสนอวิธีการทำแสงสว่างจากอุปกรณ์ง่ายๆใช้กันในเวลาไฟดับยามค่ำคืน โดยจะใช้อุปกรณ์ดังต่อไปนี้ อย่างที่หนึ่งแก้วหรือภาชนะใดก็ได้ที่ดูแล้วเหมาะสม ต่อมาอย่างที่สองก็จะใช้ผักอะไรก็ได้เช่นกัน เช่นแตงกวามะเขือหรือมะละกอเป็นต้น และอุปกรณ์อย่างที่สามได้แก่เทียนไขหนึ่งเล่ม เริ่มจากนำมะละกอมาหั่นให้เป็นแว่นให้ได้ประมาณ1เซนหรือ2เซน จากนั้นก็นำแว่นมะละกอที่ได้มาเจาะรูให้พอดีกับลำเทียนที่จะใช้เป็นฐานตั้ง สำหรับเทียนที่จะใช้ก็ควรให้มีความสูงโผล่พ้นแก้วเพียงเล็กน้อย หากยาวมากไปก็ให้ตัดออกเสีย เมื่อตัดลำเทียนออกจากกันแล้ว ก็ให้เหลาเพื่อให้มีไส้เทียนออกมาเล็กน้อย เพื่อสะดวกในการใช้ไฟจุด จากนี้ก็จะนำเทียนลงไปปักในแว่นมะละกอแล้วหย่อนลงไปในแก้ว ในขั้นตอนสุดท้ายให้ใช้น้ำมันพืชเก่าๆที่ใช้แล้ว หรือจะเป็นน้ำมันพืชที่ยังไม่ใช้ก็ได้นำมาเทลงไปให้เกือบเต็มแก้ว จากนี้เราก็จะใช้ไฟแช็กจุดไปที่ลำเทียน เท่านี้เราก็จะได้แสงสว่างไว้ใช้ชั่วคราว เป็นแสงสว่างที่แสนยาวนาน จากฝีมือของเราอย่างประหยัดและแสนง่ายดาย หากไฟฟ้าภายในบ้านของท่านดับ ก็ลองทำกันดูนะครับ หากชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในช่องของพ่อบ้านเกษตรไทยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ